กับพี่ดี้พี่ปาครับ
กดกดกด
หมดแล้ว
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
กากสภานะ
อืม มาแล้ว
ตอนหลับโหหายแล้ว
อ๋อ
ว่าได้ไหมอันนี้ ว่าโดนฮุกว่ะน่าจะอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูบิงเลย
The battle begins!
ถ้ามันฮุกอะ
โอเค
Or so I am told.
โบเกอร์กลาง เอาสามลุ้นทั้งแม่ง
เฮ้ยอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยสองคนทุบหัวแตกเหรอ
ไอ้มันโผล่คนเดียวไงเมื่อกี้ลุมทุบตายไปเลยแต่
ไอ้สัส ใช่เหรอวะ
มาจะมองมัน
ไปกลางวะ
โอ้ยากละ
ฝั่งมันอะ อ๋อจะตอม
You've earned nothing.
อืม
ไหวปะเนี่ย
ไหวไหวไหวทุบแม่ง โดนไปสามโบกไอ้สัตว์
เกือบสี่วิบอตี้นะเมื่อกี้กูไม่เห็นนะมันไม่ได้เก็บด้านบนนะแต่แม่งกูไปเก็บสี่บอตี้เลย
เพื่อน
อืม
พอแล้วแค่นี้
เฮ้ยโอ้โหแหลก
เปิดเทคนิคแหลกอยู่เปล่า ใส่โลไปแล้วอาจารย์
อามัน
ได้ปะ
โอ้ได้สองตัวเลย
My little sacks run empty.
เดินกลับบ้านแล้วตอน
ไปกันอย่างนี้นะ จะให้ไปคุมรุนอะไรบอกไหมเป็นการมึงเก่งปะเนี่ย
ไม่เป็นอะแต่ว่ามันโดน
เป็นแต่ว่ามันโดน
เออมันไม่ไหวหรอก
หมายว่าเจอไอ้ player 10K เหรอ
เออมันสู้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
มันเจอ player 10K ไม่ไหวเลยเหรอ
กูเหลือ 9,000 แล้ว
เฮ้ยโห โอเคด็อก
มันเข้าป่าแบบทุลักทุเลนะ
ทำไมวะ
มันต้องใช้ทรัพยากรเล่นกับกูเยอะเกินอ่ะ มันไม่เข้าป่าแต่แรกอะ กูว่าไปกรีดได้ อีกหมดเว็บเนี่ยได้ละ ไม่ต้องไปใช่ไหมกูไปช่วยเล่นบนนะ
ไม่ต้องได้ปะ
ตายแล้วตายแล้วจ้า
ไม่ได้อาจารย์โอ้โหได้ปะ
มึงฟาร์มพ่อตายไปเลยนะเต้อ
เฮ้ยไอ้นี่ก็แย่ดิแล้วยังไงอะ
ออกของฟาร์ม เออมึงซื้อเรเดียมไปเลย
ความพ่อตาย
น่ารีบตายแต่แรกวะ เรียกก่อน
ซ่อมอยู่ เจ็ดอันที่พี่ซ่อมนะ ข้างบนมันไปได้ป่าวะ
ไอ้เหี้ยมันเวล5แล้วอะ มันได้คิวจานเหรอ
กูนำเข้าป่าเลย ถ้าศพผมมาดิ
เขามาเข้ามา
พอดีพี่ปาไปแล้วน้อง
มึงไม่รอด
โอ้โหจู
To kill everyone.
ได้ตังค์ คุณอาจารย์ได้ตังค์ เฮ้ยมันไปเอา EXP ไว้นะอาจารย์
เออวันลืมเลยว่ะมันไปเอามาแล้วมั้งนะ
เอาไอ้สัตว์อย่าแม่ ไปดูก่อนไปดูก่อน
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเออ อุบาทมากไอ้สัตว์
ลืมไปนะ
เพลินไปหน่อยเมื่อกี้
คิดอะไรเพลินๆเหรอ
มันยั่วดิไอ้นั่นอ่ะมันล่อดิ
แต่ตอนมันหกแล้วนะมันเข้าป่ามึงต้องมาหากูที่รุนกว่าจะโดน
ถามว่าของโดนขโมยป่ะ
ด้านล่างให้แตกได้ไหมหรือยากแล้ว
กำลังให้แตกได้ไหม
เฮ้ยไฟมันร้อนนะน้อง
อาจจะตอมอาจจะไปนะจะตอมอาจจะไปนะวินวอล์กนะ
เอ้ยอิงวกซับ เหรอ
Your bottom tower is under attack. Does this happen a lot?
เต้ยเบียร์มาที่ป้อมไหม กูวับเบียร์มา
Radiant's structures are fortified. In fact, they appear radiant with health.
กูไปช่วยไม่ได้นะกูโดนดูดเยอะมาก อ่ะเด้
ทีที
เฮ้ยเหี้ย
มาโตเปโต
ได้เฉย
ถ้าไม่ใช่มาโตเปเตกูตายเมื่อกี้แต่ไม่พอเรื่องมัน250
เหี้ยสูตรสแต็กไว้โคตรเยอะ
มันดูดไปเท่าไหร่วะยัดแม่มันตกกูหลอกเป็นร้อยเลยสัส
เออมันดูดไปโคตรเยอะเหี้ย 10K มูฟว่ะตอนนี้
เฮียกูไม่ได้เก็บรูน10อีกแล้ว เฮ้ยยัดแม่ ได้อยู่ถ้ามันได้อันนั้นมึงระเบิดแน่นอนไอ้สัตว์ กูว่ากูต้องไปเปิดร่างให้มันว่ะ
เออมันดันไม่ได้อะ
ต้องไปเปิดร่างแล้วเดี๋ยวจะล้างมันสบายเกินวีนอมป่าด้วย ไอ้เต้ยวิ่งมาทางซ้ายนะถ้าจะหนี
กูจะหนีแล้วนะ
ทำอะไรข้างล่างอะ
มาทางซ้ายมาทางซ้ายใส่ต่อทีนึง มันเห็นกู
Excuse me,
รักดัก
but your bottom tower is under attack.
ยากกว่า
ไม่ไหวไว้เฮียแม่ง
Your middle tower is under attack.
ไม่มันต้องทนมาอีกเว้ย มึงทำเบสเมลก่อนเลยก็ได้นะ
Your middle
อย่างนั้นอ่ะ
เก่ง กว่าเหรอ
tower is under attack.
ไม่รู้ว่า
Just thought you'd want to know.
ถ้า มึงจะทนฟาร์มแบบนี้แม่งแย่แน่นอนอ่ะ
นานแล้วแป๊บเดียว3 นาที4 นาที
Regrettably,
แต่
ถ้าฟาร์มอย่างเดียวนะ
your middle tower is under attack.
ตอนนี้กำลังแย่เพราะเราเปิดร่างไม่ได้มึงไอ้ป๋ามึงไปโฮกลางเลยตัวมึงทำอะไรกับสลามไม่ได้ กูไม่ได้เก็บรูนอีกแล้วอ่ะต้องเอาป้อมล่างออกอ่ะ มึงไปโฮกลางแล้วปาไฟใส่ตรงกลางเลย มันได้เฮดวะ
Your middle tower is under attack. Just thought you'd want to know.
เฮ้ยสลักอยู่นี่นะ
มีสแต็กเยอะมาก
Your middle tower is under attack.
โอ้โหเย็ดแม่ ไอ้เหี้ย ตายห่าหมดอย่างนี้ที่เทนทำอะไรไม่ได้ สองเบเซอร์สองเวทแบนสู้มึง ไอเทนมันยังไม่หกเลย ติดต้นไม้ แต่ตอมมาด้วยนะตอมมาด้วยนะกูไม่ไปได้ด้านล่างช่างแม่งไอ้เต้ยมึงฟาร์มเลยปล่อยมัน
ไปก่อนไปก่อนไม่เป็นไรปั๊มได้
เบเจอร์เบดเมลแล้ว
ข้างวางไปหรอกดีกูว่า
ไม่วับไม่วับ
ข้ามมันไม่ได้แล้ว
กูมากูมากูมา
ครับผม
ต้องเต็มที่ดูบนนี้นะเผื่อมีวัด มันเฝ้านานละ ขึ้นไปตัวเนี้ยโดนสลักดับอ่ะมันไม่โผล่ มันเปิดล่างไม่ได้นะเว้ยมึงกลับไปทำกลางทำบนไป
ฟาร์มก่อนไอ้ที่ฟาร์มก่อน
ตัวนี้ตัวนี้
เฮียนี้ปัญญาอ่อนจัด
กูบอกมาแล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละมันไม่ไปหรอกมึงดูของมันดิกูเชื่อมาด้วยวะ เคลียร์ได้นะเคลียร์แล้วปักหวาดซ้อนไปเลย
โดนบุรี ผมน่าจะฟรีฟาร์มเปล่าวะ
ไม่ฟรีเท่าไหร่มันตายโง่
ไหนวาดวะ
ไม่มึงไม่มีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร มันต้องเคลียร์อยู่แล้วตรงนั้นอ่ะ มันตายแล้ว
ไม่ตาย
ตัน
มอบกำลังจะ
ไม่ตาย
ตันตันตันสต็อปให้หน่อย
ตายดิ
กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
แล้วยีคุยได้มึงตายปะ
ตายดีสัตว์
ไอ้เหี้ยงูแม่งมาเล็งแล้ววะ
เนี่ยมา ไอ้แค่ม็อบต้องบอกม็อบไปฟาร์ม
Excuse me,
อ่ะ
but your bottom tower is under attack.
มึงมากูดิมากับกูดิมางัดกูมีกูจีละ เฮ้ยมันติดนั่นน่ะ
Your bottom tower is under attack.
เอาสตอมได้ไหมปั๊บ
Your middle tower is under attack.
ปั๊บมาดิมันรีเจนมันรีเจนมานะมันหมดมานะมันหมดมานะมันหมด แย่แบบนี้
Dire's courier has been slain. Radiant's courier has been traveled swiftly.
มานาหมดมานาหมดมานาหมด ไอ้เหี้ยสลากเย็ดแม่น่ารำคาญสัตว์
ได้ได้อย่างนี้
ไม่น่าได้ไม่น่าได้
มันจะตายแล้วเนี่ย
ถอยปะถอยนะดิ
เราต้องถอยถอยถอย
ข้างบนแม่งโคตรฟรีอ่ะ
มันเล่นแบบนี้มันไม่มีเงินอ่ะมันต้องได้ค่าแต่เราไม่ได้แมปเลย
ไอ้มอปปิ้งหน้าฟาร์มบนนะกูว่า
บอกมาดิ ถ้าเราไฟแพ้เมื่อกี้เกมแพ้แล้วนะแพ้ได้เลยหลบได้ดีปะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะดิ
เหี้ย What? พี่ปาโคตรจัดเลยแต่รองเท้าสองคู่เหี้ยโคตรเฟี้ยวเฮ้ยดีวายสต็อปเลยวะทีชิงมีเอ้ยโหดิ
ก็เห็นไงสัตว์
ไงกูไปฟาร์มเลยมันพูดอย่างเงี้ยมึงกูเองเพื่อนข้างบนอ่ะ
มึงเอาไปโฮงั้นปล่อยมันยืนอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยบอกดีวาย stop teaching me อะมาฟักเกอร์อะ
มันด่ามึง อะ
มันแหละอีโก้ไอ้เหี้ยอย่างนั้นแหละ
เหี้ย
Teaching me how to play Dota
คน
โก้จัดเลยอ่ะ
มันคิดว่าแบบคนจนสอนคนรวยหาเงินอ่ะ
จริง
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยเป็นแค่ชาวนามึงจะมารู้เรื่องธุรกิจได้ยังไงวะ
เออ
Your middle tower is under attack.
เราฆ่าผู้ช่วยทีได้นะปั๊บ
Just thought you'd want to know.
ถ้ามันโผล่อะ มุมกูมุมกูไอ้ยนี่ใส่เลย
ไอ้เหี้ยกดปิดบนแตก
รีบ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 ใส่รีบใส่
Regrettably, your middle tower is under attack.
พี่เต้ยซื้ออีกข้างยัง
ตีเลยปั๊บตีตี
Middle tower is under attack.
เหี้ยเจอกัน
มีส
รอดปะนะ
โอ้โหเหี้ยกระโดดแม่งมาพอดี
โมกอ่ะดิ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกูป้อมกลางก่อนไม่ช่วยไม่ทันละ
ตีเลย
ซื้อบิงไอ้เต้ยซื้อบิง
เอาไปดอมก่อนเอาไปดอมก่อน
ซื้อบิงซื้อบิงมึงรอดแน่ซื้อบิงอ่ะ
กินนี่เลยนะ
เออ มันต้องกดอันตีแล้วบิงออกอ่ะมึงออกไม่ได้แน่นอนอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
กูไม่รู้อ่ะ
ของสแตทเปล่าหรือว่าเอาบิงเลย
แล้วแต่มึงซื้ออูยังไม่มันไม่ได้แย่เลยนะเว้ยเจอวีนอมเจออาบาดอนเอ้ยเจออินโวอะมานามนโดนเบิร์นอ่ะมึงต้องมีอูอ่ะไม่งั้นมึงก็ต้องกดอันติแล้วบิงออกไปเลยอ่ะ
มันจะลงมาอีกปะวะมึงว่ามันจะลงมาอีกปะวะ
ถ้ามันต่อไม่ได้แล้วเราจะตายกันหมด เข้าโลได้
เฮ้ยมันมาอีกแล้วนี่
ไม่
Your middle
อ้วนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
บัก
tower is under
ต้องเดฟกลางว่ะ
ถอยมากันพี่เอาโรชานโรชาน
มึงเอาลงก็ได้เดี๋ยวกูโผล่เดฟกลางไอ้ปักเตินมึงไอ้เต้ยเดี๋ยวกูลากตีนมาหา
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเอาโรชานกันเปล่า
เปิดอ้อมไปดิ
Your middle tower has fallen.
มันได้ป้อม แล้วอ่ะ น่าได้ฟรีมั้ง ไอ้ตอมไม่16แล้ว
Roshan has fallen to the Dire. I hate to inform you that your top tower
I hope the
ขาดร้อยเดียวเองเนี่ย
is under attack.
suffer.
ไอ้กูเชื่อใจแตก แล้ว
I hate to inform you.
สัญญา
เฮ้ยโหไอ้ดิยาดิ โอ้โห16แคลรี่วะพี่เย็นเพื่อน
มันถามกูอย่างนั้นน่ะ
โอเคเอาให้กูใส่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่บักพิมพ์ด่าไปด้วยที่บัก
Your top tower is under attack.
แต่มึงใจเย็นดิ
ไม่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 มึงบัฟกู
ยังพี่ยัง
Reflection on you, you understand.
เราจะโดนแยกไฟอ่ะถ้าโผล่แบบนี้กันหมด กูไปรวมดีกว่า
กำลังเล่นสองเลนเนี่ยดิตอนนี้ นี่ใจเย็นดิ
Tower has fallen.
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วดีดีดีพอพอ
One in a series, I dare say.
พอพอ
อยู่เพื่อน
Your top tower is under attack.
โอ้ เอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
มันทะเลาะที่อะไรกันนี้ยังไม่ได้เสียเปรียบเลย
เฮ้ยเรากำลังตีป้อมมันอยู่นะตอนเนี้ย เฮ้ยโอ้โหมันโดนดึงไปแล้ว เฮียหมดข้อเลย
เอาสลักไหม ตายหาไปแล้ว กูรีเฟซก่อนอันตีกูเข้า เต้ยตีไปเลยเต้ยตีเต้ยตีไปเลยสลักตามแล้ว
มาช่วยม็อบอยู่ เฮ้ยเจอเฮียนี่
ไม่ตายไม่ตาย
เออ
เกือบตาย
เหี้ยเต็มไปหมดไอ้เหี้ย
ทั้งดูดทั้งไอ้เฮียเอ็มบีทั้งไอ้เฮียนี่ เอ้า กูเห็นกับตาเลย
อะไรอะ มึงฝืนนะรอบเนี้ย เอาดิ ไอ้เต้ยกลับไปเลยทิ้งมันไปเลยจะตอมมาแล้ว
เฮ้ยบาร์คพี่เฮียแล้วไง
คนนี้100 บิตจ้าอ่านนิด
มันไม่ไหวมันไม่ไหว
เฮ้ยโอ้โห
ตันมัน
นึง
พี่มา
ตันตันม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 ันได้ตันมันได้ทีเดียว
โอ้ยเฮียมันดิฟมาดิ
เฮียม็อบ
ไปอยู่กันวะ
เฮียมันแพนต้าหลบไอ้เอ็มพีไม่ได้ดิอุ้ยโหหลอก
หลอกที่ไอ้สัตว์ยิงเบ็ดเมียตายเองแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยโห นั่นไงมันหลอกอยู่นะมึงไม่เห็นเหรอ
เห็นอยู่
เอาอยู่นะ
เอา
เฮียจังหวะหลอกมันเอาอยู่นะเมื่อกี้
ที่คิดหมดตาย ไอ้เต้ยตามตามได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะ
ตามไปเฮียนี่ก่อน
ตอมออกกี่ตัว
มันก็ตลาดได้ด้วยเหรอเมื่อกี้
มันบางไอ้เหี้ยมันไม่ไหวกับไอ้นี่แต่มึงอย่าโผล่นะพอแล้วพอละที่โดนกูกรีดทีเนี่ยตายหายสัตว์เลือดมัน1,500กรีดกู 787
ไม่หรอก ดูมบิวของนี่เฮีย
ครึ่งหลอด
โคตรน่าตายไอ้เฮียจริงนะ
ไม่ตายไม่ตาย
ตายไม่ตายไม่ตายมีจิมเมอร์มีจิมเมอร์
ไอ้ตายไปนะที่อุ้ยโอ้โห
The enemy's top tower
อุ้ย
has fallen.
นี่
แม่ไอ้เหี้ยกรีดไม่โดนแต่สเปซแล้วช็อตนี้กูบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
ไปสเปซ
Radiant's structures are not only fortified, they are positively glowing.
อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ตามกูมาไอ้สัตว์ กูสเปซอีกทีนึง
เพื่อน
แม่งอันตีแล้วไอ้สัตว์เหี้ยมันตามกู ไอ้เต้ได้อยู่ได้อยู่ มันวาร์ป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  มันวาร์ป ไอ้เพื่อนมันระเบิดหมดแล้วไอ้สัตว์ไอ้กูเติมเลยกูเติม
มันหาไม่เคยพอเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเรียนมาให้รีมาให้
เฮ้ยโหพี่ได้พี่
ใจเย็นใจเย็นชนะแล้ว
ไปแบ็คไปแบ็ค
พี่ปาร์คลาก่อนพี่
เมอร์มา
กินไปแล้วไม่ทัน
เต้ย
เฮ้ยมันมีใบว่ะ
ตัด
ดีกับตาย
แม่เต้ยกูโดนอะไร
โอ้ยโดนสะท้อนไอ้สัตว์
มึงไม่คิวกูมึงไม่เกาะกู
โอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูโดนบูชเชอร์
ใครจะไปรู้มึงจะโดนสะท้อนตายเฮียมึงว่าลอยตัวเองทิ้งไปวะอ่ะ
มันพิษไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มันลอยไม่ได้
มันพิษมึงลอยไม่ได้เหรอ
ไม่กูรอมึงใส่ก่อนแล้วกูจะปิดมันแล้วไปเลยเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้
ได้ไงก็ได้ได้นะอย่างนั้น
พลาดนิดเดียวเอง
อะไรม็อบปิ้งเลเวลนั้นบูทออกหาพ่อมึงเย็ดแม่ไอ้สัตว์
ไอ้นี่ใจเย็นเพื่อน
มีซิลเวอร์นะมึงลองโดนเบิร์ตตายด้วยซิลเวอร์มันนะ
เออ ถ้ามันใบแล้วซินเวกูตายเลย
มึงปัญหาของมึงคืออะไรไอ้เหี้ยวินโดเกอร์เอ็มพีอ่ะไม่ใช่ละมานาพอแล้วเหรอ
พอปัญหาคือเพื่อนตายกันหมดนี่แหละ
มึงไม่ใส่เกาะไอ้สัตว์ตายดิ ไอ้บ้าเอาเหี้ยนี่ก่อน
นี่หลังไอ้ดีไก่ดีไก่ ดีแม่งไม่เข้าเลยเหรอเพื่อน
เกาะอยู่
กด เฮ้ยโอ้โหกูตันคลิป
ต้องใช้
เหี้ยขนาดนั้นวะ เฮ้ยกัน
The enemy's middle tower
ไม่ไหวกับไอ้ตัวมาเรงเหี้ยบดอนหรอกไอ้สัตว์
หนึ่งจริง
แต่ก่อนต้องนับ4ใช่ไหมถึงจะติดไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องนับ
โอ้โหมันเอ็นเลยวะ ข้ามช็อตข้ามช็อตคลิปตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยวอลเกอร์วับแล้วแยกกันมาเดี๋ยวมันเดินเลยพี
เฮ้ยโอ้โหมึงไม่มึงรู้มึงฮาคิสังเกตปะเนี่ย
10,000แล้วไอ้มาพี่ แม่ได้ตัวมาเยอะ
มันโอ้โหมันแท้กูตายเลย
ไม่รู้ช่วยไงวะพูดจริง
มันผมจบแล้วไอ้เหี้ยช่วยเหี้ยเกมใหม่
I like to think your success is a testament to my mentorship. Die together.